Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้งามบ่จ้า วันนี้สวยไหมคะ วันนี้งามบ่ <laughs> ฉันว่าฉันสวยนะ ฉันจะแต่งยังไงก็แล้ว แต่ฉันก็ดูสวยอยู่ดีนั่นแหละ เออ มาจ้ามากินจ้าขนมจีนน้ำยาป่าจ้าพี่น้องมา มาเด้อจ้า Today today my name is Angelina วันนี้ฉันมีชื่อว่าแอนเจลีนานะ วันนี้今日我叫做 Angelina 今日你食米線，食米線啦今日。 Today I'm angry for hungry <laughs> โมโหหิวเด้อวันนี้นะ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ว่างเลยรู้รู้เปล่าเนี่ย ตั้งแต่เช้ามาป่านเนี้ยบ่ายสองโมงครึ่งเพิ่งจะกินนะเนี่ย โมโหหิวแล้วเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ไปธุระมา ไปธุระมา ไปธุระมาเพิ่งกลับมาสักพักเนี่ย Today I'm so busy. Today this morning I'm so busy. And then I come back and hungry for hung I'm angry for hungry. <laughs> กลับมาก็โมโหหิวเลยเด้อเนี่ย กินน้ำยาป่าจ้ะ ขนมจีนน้ำยาป่าผักก็บ่มีดอก โอ้ยต้องไปธุระมาผักเผือกก็ไม่มีดอกกินอย่างนี้แหละ มาเด้อจ้ะ โอ้ย หิวหิวหิว โอ้ท้องงออ่ะ ก้าเลิงที่ปูนสิ้นเสียเย่อะ มาเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้ะ ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาปลากระป๋อง เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังฮิตเป็นกระแสกันนะอ่าพวกปลากระป๋องใช่ไหมฉันทำมันนะเนี่ย ฉันทำน้ำยาปลากระป๋องเนี่ย ฉันทำแกงปลากระป๋องเนี่ยแกงเห็ดปลากระป๋อง ไม่เห็นฉันดังเลยเนี่ยเออ ว่าไป เออ คนก็ได้บอกว่าฮิตตามกระแส ฉันก็กินประจำประจำของฉันอยู่เรื่อยๆนี่แหละปลากระป๋องเนี่ยไม่เห็นฉันดังเลย อืม อร่อย โอ้ย เสียดาย เดี๋ยว ฉันไปตลาดมา ฉันมีผักมากินนะ ฉันมีผัก ฉันมีผักไอ้นี่มา เดี๋ยวฉันไปเอาผักก่อนเด้อ ฉันลืมไป เอาผักมาหน่อยนึง ไปฉันไปตลาดฉันไปธุระมาฉันไปส่งตัง ฉันไปธุระมาฉันก็เลยไปร้านไทย ไปส่งตังร้านไทยนี่นะแล้วฉันก็ไปได้ผักมานิดนิดหน่อยหน่อย เอามากินผักขาจ้าผักขาเด้อผักขา ผักขาคือผักนี่หยังมาตี ผักขาก็คือผักชะอม <laughs> ฉันก็เพิ่งฉัน ฉันมาฮ่องกงฉันเพิ่งจะรู้ว่าผักขาคือผักชะอมนะเออเพราะฉันไม่รู้ภาษาลาวฉันไม่รู้ฉันบ่บ่ฮู้จักภาษาอีสานนะ ผักอีตู่ฉันก็เพิ่งมารู้จักตอนที่ฉันอยู่ฮ่องกงข้าวปุ้นคำว่าข้าวปุ้นฉันก็เพิ่งมารู้จักจะอยู่ฮ่องกงนี่แหละ เพื่อนเขาเป็นคนอีสานเขาบอกว่าข้าวปุ้น ข้าวปุ้นฉันก็หมายความว่าข้าวพองไง ฉันไม่รู้จักใช่ไหมล่ะผักอีตู่ฉันก็ไม่ฉันก็เอิญบ่เป็นฉันก็ไม่รู้จักว่าผักอีตู่คืออะไร ฉันมารู้จักไอ้ตอนฉันอยู่ฮ่องกงนี่แหละผักอีตู่ ผักอีตู่หมายถึงหมายถึงผักมังลักใบมังลัก ผักข่าหมายถึงผักชะอม ข้าวปุ้นข้าวปุ้นหมายถึงอ่านอ่านขนมจีน ฉันพูดภาษาอีสานได้แต่ว่าคำลึกๆฉันไม่รู้ไง เออบ่เป็นคนอีสานเนาะ <laughs> มาใส่ผักก่อนจ้า นี่ก็ชาวชอยเลยกะชาวชอยเลยกะว่าเฮ้ยเจ้ากายสีหมายฟ้านเลยแกอ่า ใส่ซะหน่อยนึงเอาไว้ฉันซื้อมาฉันว่ากะว่าพรุ่งนี้ฉันจะแกงเปิด พรุ่งนี้ฉันจะแกงแกงหน่อไม้ฉันซื้อมาผักชะอมฉันจะแกงหน่อไม้พรุ่งนี้นะ ว่าฉันว่าฉันจะ อ่าแช่ข้าวเหนียวไว้พรุ่งนี้ฉันจะกินข้าวเหนียวนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะกินข้าวเหนียวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทำหมูปิ้งด้วยพรุ่งนี้ทำหมูปิ้ง พรุ่งนี้ก็จะกินแกงหน่อไม้นะพรุ่งนี้มีน้ำพริก พรุ่งนี้ฉันมีน้ำพริกฉันมีแกงหน่อไม้ฉันมีหมูปิ้ง โอ้ยฉันได้มาหลายอย่างฉันไปตลาดมาฉันได้หลายอย่างแต่พี่น้อง โอ้ยมากินด้วยจ้ะ ใส่นิดๆหน่อยๆประเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน <laughs> กินทีละหน่อยละหน่อยเดี๋ยวจะหมด เก็บไว้กินมันหลังมั่งผักก็แพงแพง ผักก็แพงเหลือเกิน มาด้วยจ้ามาแซ่บๆเหมือนกันจ้ะพี่น้อง อืม กินจังซีมาจังคือ แต่ว่ามันมีหนามนะ กินแล้วก็ตดเหม็นนะพี่น้องเด้อ อืม เดี๋ยวฉันไปเอาสตอก่อน ฉันลืมสตอ อืมฉันซื้อสตอมาฉันลืมเดี๋ยวฉันไปเอาสตอมาแกมก่อน ได้มาแล้วจ้ะสตอฉันลืมไป ฉันลืมไปว่าในตู้เย็นฉันมีสตออยู่ฉันจะมาแก้มสตอนี่นะ ลืมไป รีบไปหน่อยเพราะว่าโมโหหิว <laughs> ฉันหิวข้าวจัดฉันก็ลืมไปหมดเลย สตอกับมะเขือ มะเขือไม่กินจะเก็บไว้แกง กินสตอครับ สตอก็จะอมคู่กันจ้ะ <laughs> กินแล้วขี้เหม็นตดเหม็น อืม อร่อยแซ่บ <coughs> เผ็ด ใส่พริกหลายโพด ใส่พริกป่น <coughs> พริกป่นสามช้อน <coughs> เมื่อเช้าไม่ได้กินนมเมื่อเช้าเนี้ยอร่อยจ้าแซ่บ สมัยแต่ก่อนนั้นนึกถึงเขาหาบขนมจีนมาขายไม่มีปัญญาซื้อกิน ถ้วยละสองบาท จานละสองบาท อยากกินอยากกินไม่มีปัญญาซื้อกิน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรก็มีหมดจ้ะ เคยทำบุญอธิษฐานบอกให้มีกินมีใช้ บอกให้มีกินไม่ไม่อดไม่อยาก ได้สมหวัง สมดังใจปรารถนา นี้กินเหลือ เดี๋ยวนี้แนวกินบ่อึดบ่อยาก สตอ แซ่บเด้อ ผู้ใดยังมาทำได้กินข้าวก็หาข้าวหาปลากินเด้อจ้า กินไปน้ำเบิ่มไปน้ำไม่จังแซ่บ เผ็ด ใส่พริกสามช้อนพูนพูน มาเด้อจ้าแซ่บๆน้องกันจ้ะ โอ้ยอยากกินผักกระถิน <laughs> ผักกระถินตายอดตายอยากจ้ะพี่น้อง นึกอยากกินแต่ของหายากๆนี่นะ นึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อย ตำส้มตำทีแย่งกันกิน กับผักกระถิน กินหมดแล้ว อิ่มแล้วก็ยังชั่ว ค่อยมีแฮงหน่อย สำหรับใครที่วันเกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เป็นมหาเศรษฐีจ้า ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความหวังความปรารถนาจ้ะ อะไรล่ะ กำหยัดเป็นก่อสร้างอย่าจุกเลยสร้างอย่าไฟหลอกล่าสั้นไทยกี่น้องเล่าหอยซ้ำๆมาตายครับ โฮล่าจอยกินแล้วตายครับไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า